ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมอ่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะผมโอเคนะผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดูว่า ใครเข้า Facebook ของเราบ้างนะผมจะ Messenger นั่นเองนะผมว่าใครเข้าอ่าแอป Messenger ของเรานะผมตรวจสอบได้ง่ายๆด้วยตัวของเรานะผมก็อันดับแรกนะผมให้เราไปที่ Messenger ของเราได้เลยนะผมอ่ะ คลิกเข้ามาแล้วนะผมให้เราไปที่ โปรไฟล์ของตัวเองได้เลยนะผมตรงมุมซ้ายบนนะฮะโอเคคลิกเข้าไปครับผม จากนั้นครับผมให้เราเลื่อนลงมาครับผม เลื่อนลงมาให้เรามาคลิกคำว่าความเป็นส่วนตัวครับผม โอเคจากนั้นครับผมให้เรามาคลิกคำว่าการสนทนาลับนะฮะนี่ครับผมอ่ะ คลิกเข้าไปครับผมเราจะเจอนี่ครับผมอุปกรณ์ของคุณนะผมก็คือนี่ครับผม Huawei พี ยี่สิบ Pro นะผมที่ผมกำลังใช้งานอยู่นั่นเองนะผมแล้วก็มีอีกเครื่องหนึ่งก็คือ Samsung Galaxy เจ เจ็ด Pro นะผมซึ่งอยากจะบอกว่าเฮ้ยไอโทรศัพท์เครื่องนี้มันโอ้โหเก่ามากเลยนะผมแล้วผมก็ยังไม่ได้ออกจาก ระบบ จากเครื่องนี้ไงเนาะโอเคนะผมเราสามารถออกได้จากตรงนี้ได้ง่ายๆเลยนะผมก็ให้เราไปที่ คลิกเข้าไปคำว่า Samsung Galaxy เจ เจ็ด ได้เลยนะผม ของใครถ้าเราล็อกอินไว้หลายเครื่องแบบเนี้ยหรือว่าใครเอารหัสผ่านหรือว่าเอาเฟซของเราไปนะผมตรงนี้จะขึ้นหลายเครื่องเลยนะผมอ่ะให้เรา มากดออกจากระบบได้เลยนะผมอ่ะคลิกเข้าไปครับผมนี่ครับผมอ่าแบบนี้ครับผม นี่ ชื่ออันนี้คีย์ต่างๆเนาะให้เราลบอุปกรณ์นี้ได้เลยนะผมอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ของเราแล้วเราก็ไม่ได้ใช้งานอยู่ปัจจุบันตอนนี้นั่นเองนะผมโอเคให้เราลบได้เลยนะผมมา ลบออกครับ เพียงแค่นี้ครับผม Facebook ของเราก็เสริมความปลอดภัยแล้วเราก็สามารถตรวจสอบได้แล้วนะผมว่าใครเข้าบ้างนะผมโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ผม ท้ายที่สุดนี้ผมก็หากใครมีอะไรสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนนะผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ